ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ มาดูวิธีการยกเลิกบัตรเดบิตใน Line BK กันนะครับ ให้เรามาที่หน้าจอ Wallet นี้นะครับ แล้วก็ กดที่เมนูว่า Line BK นะครับ จากนั้นนะครับเราใส่รหัสพินของเราเข้าไปนะครับ ครับ เราก็มาหน้าจอนี้นะครับ เราจะเห็นว่าเรามีบัตรเดบิตอยู่หนึ่งใบที่หน้าจอนะครับ อันนี้เราจะยกเลิกบัตรนี้นะครับ ซึ่งเป็นบัตรที่ผูกกับบัญชีของ KBank นะฮะ กดเข้าไปเลยครับ เอ่อ เมื่อเรากดเข้ามานะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดของตัวบัตรข้างในนะครับ นี้ผมจะยกเลิกนะครับ ก็ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ เราจะเห็นปุ่มด้านล่างสุดนะครับ เล็กๆนะครับ บอกว่ากดที่นี่เพื่อยกเลิกบัตรนะครับ เดี๋ยวผมจะยกเลิกนะครับ เพราะว่า เราไม่ได้ใช้ตัวนี้นะฮะ ก็ยกเลิกเสีย เขาก็จะถามย้ำอีกครั้งนึงว่า คุณต้องการยกเลิกบัตรเดบิตหรือไม่นะครับ เอ่อ เราก็กดยืนยันนะครับ ที่ปุ่มเขียวว่าเราต้องการยกเลิกบัตรนะครับ เขาก็จะถามอีกครั้งนะครับ เอ่อ ประมาณว่าไม่อยากให้เรายกเลิกนะครับ ผมจะยกเลิกนะครับ กดใช่เลยครับ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ บัตรเดบิตโดนยกเลิกแล้วนะครับ ง่ายมากนะครับ อ่า เรียบร้อยครับ
ครับสำหรับคลิปที่ทำไปแล้วนะครับ เพื่อนๆมีข้อสงสัยหรืออยาก จะได้คลิปอะไรเพิ่มเติมนะครับ สามารถนะครับ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับ ว่าอยากได้คลิปเรื่องอะไรนะครับ ก็จะไปเก็บรวบรวมข้อมูลมาให้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ